ครับ
เอาละครับครับสามติวันนี้มาที่สน.ดอนเมืองครับพี่
ก็คือผมได้รับมอบอำนาจมาจากทางคุณรัชตะพิสิทธิ์บรรณากรนะครับ เพื่อที่จะมาแจ้งดำเนินคดี ความกับพิธีกรรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับผมทั้งสองท่านซึ่งได้ ออกอากาศเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ในช่วงที่ 4 ครับผม ซึ่งได้มีการกล่าวพาดพิงร้อยเอกรัชตะทำให้ร้อยเอกรัชตะได้รับความเสียหายครับผม จึงได้มาดำเนินคดีในวันนี้ครับผม
ข้อหาอะไรครับตรงนี้
ข้อหาหมิ่นประมาทครับผม ครับ
อืม
ซึ่งก็ได้ไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
อืมครับ
ตอนนี้ติดต่อทาง คู่กรณีได้หรือไม่ฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อครับผม
คิดว่า
ก็ครับ
คดีนี้จะเอาเป็นคดีแบบยังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ผมได้รับมอบหมายมาให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับทางอาญาก่อนครับผม ส่วนทางแพ่งต้องรอร้อยเอกรัชตะตัดสินใจก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรครับผม
แล้วมีได้พูดคุยกับ ผู้ที่เราแจ้งความไหมครับ
ยังไม่ได้พูดครับผม ยังไม่ได้รับการติดต่อมาเลยครับ
แล้วทางร้อยเวรแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวทางร้อยเวรก็ไม่ได้แนะนำอะไรนะครับ เพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวจะนัดมาสอบคำให้การเพิ่มครับ แล้วก็ให้ผมนำเอกสารมาให้เพิ่มเติมครับผม
ในส่วนของความเสียหายตรงนี้ครับในส่วนเป็นการหมิ่นประมาทในแง่ใน
ก็คือในแง่ที่ว่าชื่อเสียงครับผม แล้วก็ในการบริหารงานว่าทางคุณรัชตะบริหารงานไม่สุจริตครับผม ทางคุณรัชตะได้รับความเสียหายจึงให้ผมมาดำเนินการแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีทางอาญาครับผม
อืม
กับพิธีกรทั้งสองท่าน
ครับ ครับวันนี้พี่โชว์ เอกสารที่วันพี่ก็บอกว่าวันนี้ได้มาแจ้งความแล้วก็ตรงนี้
ครับวันนี้ก็ได้มาแจ้งความตามความประสงค์ของผู้ เสียหายครับผม
ปรับนิดหน่อย
ของมีของพี่หนุ่ม
เห็นอยู่
โอเค
พอละ
โอเค
แล้วหลักฐานตอนออกอากาศ